有限なる来
วู้ Lakoi Play สวัสดีครับทุกคน อยู่ๆวันนี้นะครับทาง Official Hoyoverse นะครับก็ได้ปล่อยข้อมูลของตู้กาชาหลังของ patch นี้นะครับออกมาแล้วนะครับ ซึ่งค่อนข้างเร็วนะสำหรับผมนะคือตู้นี้ยังเหลือตั้งหลายวันนะครับ รอบนี้ดูรีบๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ไงก็ตามนะเดี๋ยวมาคุยกันว่าตู้กาชาที่มีไรเดนโชกุนกับโคโคมิใน patch นี้เนี่ยน่าเปิดแค่ไหนนะตามธรรมเนียมของเรานะครับ และพอผมเลื่อนไปดูตอนที่เขาประกาศกิจกรรมของ patch นี้ช่วงหลังเนี่ย มีกิจกรรมแปลกๆ อันนึงเหมือนจะเป็นกิจกรรมที่แทรกเข้ามาใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมไม่คุ้นเลยว่ามีอันนี้อยู่ด้วยนะก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยฝากผู้สนับสนุนของช่อง Lakoi Play เอาไว้ก่อนนะครับ ไปพบกับเขากันเลยนะครับ ขอแนะนำ Richmanshop ร้านเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%เติมผ่าน Line @richmanshop ที่ QR code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่ Website www.richmanshop.com เลือกล็อกอินผ่าน Line Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก UID ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ID ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าใครที่อยากจะเปิดท่านไรเดนโชกุนกับโคโคมิเนี่ย ก็อาจจะต้องเติมเพชรนะครับ ก็สามารถไปใช้บริการของ Richmanshop ได้นะครับ เพียงแค่ส่ง UID ไปเนี่ยก็ได้แล้วนะครับ ง่ายมากนะ ไม่ต้องใช้ ID Password นะ ไม่ต้องให้ Password นะใช้แค่เลข UID กับชื่อตัวละครก็พอแล้วนะครับ ในการเติมเพชรนะครับผม อ่ะ มาดูกันดีกว่านะครับ ทางนี้นี่เลยนะฮะ ตู้ช่วงหลังนะเป็นไรเดนโชกุนนะครับผมกับโคโคมินะ ซึ่งตัว 5 ดาวเนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วจากตั้งแต่ช่วงต้น patch แล้ว แล้วก็จะมีตัว 4 ดาวด้วยนะก็คือมีเบนเน็ตซินหยัน แล้วก็ซาดานะที่อันนี้เพิ่งรู้นะ อันนี้คือตู้ตัวละครนะ ซึ่งพอเห็นตัว 4 ดาวเนี่ย คือโอ้โห มันไม่แย่ขนาดนั้นนะ ถึงมันจะมีซินหยันที่เป็นตัว 4 ดาวที่ จะบอกว่าถูกใช้น้อยที่สุดในเกมก็ว่าได้นะ คือหาที่ยืนให้ไม่ได้เลยนะ เป็นตัวที่ ผมว่าถ้าเกิดมีแบบสถิติเปอร์เซ็นต์ในการถูกปั้นน่ะ อันนี้เป็นหนึ่งในตัวที่น้อยที่สุดแน่นอนนะคือเป็นตัวละครที่มีปัญหาหลายอย่าง แล้วก็เรียกได้ว่าไม่มีจุดยืนในเกมสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นเชียวนะตัว 5 ดาวมันเก่งไง ไรเดนโชกุนเนี่ยสำหรับผมเนี่ย เป็นตัว 5 ดาวที่จะบอกว่าคุ้มที่สุดในเกมก็ว่าได้นะคือท่านเทพสายฟ้าเนี่ยค่อนข้างแบก <laughs> ใช้คำว่าแบกแล้วกันแบกมากในทุกตี้นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วนะว่าไรเดนโชกุนไม่ใช่ support นะ คือผมนึกย้อนไปถึงตอนที่ไรเดนเพิ่งออกมาไอ โฮโยเวิร์ดเนี่ยก่อนหน้านั้นยังชื่อมิโฮโยอยู่เลยอะ บอกว่าไรเดนเป็น sup อะแล้วแบบทุกคนก็เป็นอะไรกันแน่ใช่ไหมคือตอนนี้ทุกคนรู้กันแล้วว่าไรเดนเป็น main DPS ที่แบบเอาไป sup ได้แบบนานๆทีอะไรเงี้ยนะครับ แต่เก่งมากคือมันแบกได้ ถ้าไรเดนแบกได้นะครับ แล้วตู้นี้เนี่ย มีคุโจไซรัสที่เล่นคู่กันได้ด้วย เพราะฉะนั้น คืออย่างคุโจซาระเนี่ยเป็นตัว 4 ดาวที่จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเปิด C6 เท่านั้น ขีดเส้นใต้เลยนะ C6 เท่านั้น ถ้าใครมีคุโจซาระแต่ไม่ถึง C6 เนี่ยไม่ต้องปั้นดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ plan จะเปิดไรเดนแบบกลุ่มดาวสูงหน่อยอย่างเช่นไรเดน C2 C3 เนี่ย ซาระ C6 ก็จะมีประโยชน์นะครับ ก็จะเปิดเหมือนสามารถเล่นได้อีกตีหนึ่งอ่ะเป็นไรเดนซาระคู่กันนะครับ แล้วก็เบนเน็ตเบนเน็ตเป็นตัว4ดาวแบบโคตรขั้นเทพอยู่แล้วนะครับ และยิ่งกับไรเดนเนี่ยเบนเน็ตเป็นตัวหนึ่งที่เล่นคู่กับไรเดนได้ดีมากๆอยู่แล้ว และเล่นในได้ถึง2ตี้เลยนะเป็นทีมชาติไรเดนก็ได้นะครับ ก็คือไรเดน เซียงหลิงซิงชิวเบนเน็ตอะไรเงี้ย หรือแม้แต่ตี้ที่เป็นไรเดนซาระก็เล่นเบนเน็ตได้นะครับ อย่างเช่นไรเดนซาระคาซึฮะเบนเน็ตเป็นต้นอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นแบบจะบอกว่ามาคู่กันก็ได้นะครับ คือไรเดนมันเป็นตัวละครที่มันมีตัวคูณสูงอยู่แล้วจาก skill ต่างๆ และจากเอฟเฟกต์ต่างๆ อย่างเช่นไอ Energy Recharge เนี่ยมันทำให้ได้ damage สายฟ้าเพิ่มอะไรเงี้ย แล้วก็ Elemental Burst เนี่ยก็มี damage เป็นเปอร์เซ็นต์บวกจากหลายแหล่ง ดังนั้นการ buff attack ของเบนเน็ตเนี่ยก็เลยทำให้รู้สึกว่าไรเดนฟันแรงขึ้นมากจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัว4ดาวตู้เนี่ยอะตู้เนี่ยถ้าดูแค่ตู้เนี่ย โอเคมากๆเลยนะและอย่างหนึ่งนะของไรเดนโชกุนเนี่ยคือเป็นตัวละครที่ เปิดกลุ่มดาวแล้วแบบ แล้วแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคือเป็นตัวที่กลุ่มดาวดีอะว่างั้นเถอะแบบโดยเฉพาะ C2 นี่คือ ผมใช้คำว่าน่าจะเป็นกลุ่มดาวที่คุ้มมากอะแต่ถึงยังไงก็ตามก็ไม่ได้แนะนำให้เปิดนะ ผมไม่ค่อยเชียร์ให้ใครเปิดกลุ่มดาวตัว 5 ดาวเท่าไหร่ผมรู้สึกเป็นการแบบ มันเป็นการใช้เงินในโลกนี้ที่แบบ <laughs> รู้สึกแปลกๆมาก แต่ตัวผมเองก็มีนะ ผมเองก็มีไรเดนผม C3 นะนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็เปิดได้นะมันเก่งขึ้นจริงนะทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือโคมิ คือไรเดนเนี่ยผมเชียร์สำหรับแทบทุก ID เลย ผมว่าทุก ID ใช้ไรเดนได้หมดเลย แล้วก็ สำหรับ ID ที่แบบมีปัญหากับอบิสอย่างเงี้ย เพียงแค่มีไรเดนตัว 5 ดาว 1 ตัวใช่ไหม กับตัว 4 ดาวที่เป็นทีม National 3 ตัว คือมันสามารถทำให้อบิส1 1 1ห้องอ่ะ ผ่านไปแบบเร็วมากได้เลยนะ คืออบิสรอบนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ กับตี้นี้นะ เพราะฉะนั้นแนะนำเป็นอย่างยิ่งนะแนะนำอย่างยิ่งคือไม่อวยก็เปิดได้ แต่ทีนี้หันมาอีกตัวหนึ่งโคโคมิ คือความเจ๋งของรอบนี้เนี่ยคือด้วยความที่มาคู่กัน เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเสีย Primogem ให้กับโคโคมิเลย แล้วก็เปิดแค่ตู้ไรเดนก็ได้นะ ทีนี้ถามว่าใครบ้างที่ อาจจะเปิดโคโคมิแล้วมีประโยชน์ถูกไหม โคโคมิเนี่ยเทียบกับตอนที่ตัวละครตัวนี้เพิ่งถูกปล่อยออกมาเนี่ย ผมเองเนี่ยก็ให้คะแนนเพิ่มขึ้นพอสมควร ตอนแรกเนี่ยผมให้ประมาณสัก2เต็ม10หรือ3เต็ม10ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ7 6 หรือ 7 เลยทีเดียวนะฮะ ก็เพิ่มมาเยอะอยู่เพราะว่าด้วย artifact ใหม่ด้วยนะที่ทำให้โคโคมิเป็นตัวแบบ ยืน field และได้ damage ที่มากขึ้นนะซึ่งตอนผมเองเอาไปเล่นเนี่ยผมก็รู้สึกเฮ้ยแบบมันตีๆไปแล้วมี damage เสริมมา2-3หมื่นเนี่ยเอ้ยไม่แย่นะอะไรเงี้ยบวก healing bonus ค่อนข้างเยอะนะครับ และ หลังๆเนี่ยด้วยการเข้ามาของ shen he เนี่ยก็เลยทำให้ตี้ freeze เนี่ย มันมีทางเลือกมากขึ้นนอกจากแบบอะไรเอะอะก็ดิโอนาโมนาแบบ อะไรโมกาน่าอะไรเงี้ยไอ้ตี้พวกเนี้ยมันมาจากการที่ว่าตัวแปะน้ำแต่ก่อนสมัยก่อนมันมีแค่โมนาไงที่แปะน้ำหมู่ได้ซิงชิวมันแปะเดี่ยวบางทีมันไม่คล่องตัวเงี้ย โคโคมิก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ID ที่ผมแนะนำว่า พิจารณาเปิดโคโคมิได้ก็คือ ID ที่อวย 2 ตัวนี้แบบสุดติ่ง อายากะกับ ganyu เป็น2 DPS น้ำแข็งที่ดีสุดในเกมปัจจุบันเนอะที่เล่นตี freeze ได้อย่างดีมากๆนะครับ ก็ถ้ามี2ตัวนี้และนะใช้คำว่าและนะ ไม่มีโมนา สามารถเลือกเปิดโคโคมิได้ถ้ามีโมนาแล้วผมมองว่าไม่จำเป็นผมมองว่าโมนาเนี่ยใช้แทนได้เลยอ่ะมันไม่ได้จำเป็นต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าโมนาดิโอนาเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับโคโคมิเนี่ยเป็นแค่ตัวทางเลือกเฉยๆสำหรับตี้นี้นะ แล้วอีกตี้หนึ่งที่ใช้โคโคมิช่วงนี้ที่เห็นนะครับแล้วแบบผลงานมันดูโอเคอ่ะก็คือตี้เทเซอร์ก็คือแบบ
刀は技を支え。
โคโคมิ1ตัวลม1แล้วก็ตัวสายฟ้า2อย่างเช่นโคโคมิคาซึฮะแล้วก็แบบฟิชเชอร์เปยโถอะไรเงี้ยนะครับ หรือแบบแพงหน่อยก็โคโคมิคาซึฮะยาเอะไรเดนอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยโคโคมิคาซึฮะยาเอะฟิชเชอร์ประมาณเนี้ยคือส่วนใหญ่จะเป็นน้ำ1ลม1สายฟ้า2ก็สามารถเล่นได้ แต่ก็ผมคิดว่าถ้าจะเปิดโคโคมิมาเพื่อเล่นตี้นี้เลยก็จะดูแปลกๆเพราะว่าเอาจริงตี้เทเซอร์เนี่ยมันก็มีคลาสสิกของมันอยู่แล้วก็คือมีซูโครส ซิงชิวฟิชเชอร์เปโถตี้สี่ดาวล้วนตี้นี้ก็แรงมากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมเห็นบางช่องที่เป็น Genshin ที่เขาเล่นเก่งๆอ่ะก็คือใช้บาบาร่าเล่นก็ได้แล้วเป็นอะไรอะบาบาร่าซูโครส ฟิชเชอร์เปโถคือมันบาบาร่ามันได้ฮิวแรงกว่าซิงชิวไงก็บาบาร่ามาแทนอะไรเงี้ยนะถ้าเจอพวกหมากัดก่อนเยอะๆอะไรเงี้ยก็เล่นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถามว่าโคโคมิเนี่ยเก่งขึ้นไหมตอบว่าเก่งขึ้นแต่ถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นนะก็ ไม่จำเป็นเลย คือ ID ที่น่าเปิดคือ ID ที่แบบไม่มีตัวน้ำเลยอ่ะ ID แห้งแล้งอ่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็พอมีอยู่นะผมเห็นตอนที่รีวิว ID มาก็จำได้ว่ามีตอนหนึ่งที่เป็นแบบ ID แห้งแล้งอ่ะแบบ ID แบบอยากได้ตัวน้ำมากแต่แบบไม่มีอะไรเลยไม่มีโมนาแบบซิงชิวก็ไม่ได้แปะได้ดีมากขนาดนั้นเดี๋ยวนี้นะถ้าเป็นกับ ganyu หรืออายากะอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้ ทีนี้ข้อควรระวังแน่นอนมีอีกนะข้อควรระวังก็คือ กำลังจะมีตัว5ดาวท่าน้ำตัวใหม่เข้ามานะนั่นก็คืออายาโตะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเปิดโคโคมิมาเพื่อแค่เป็นตัวแปะน้ำเนี่ย อายาโตะอาจจะนะใช้คำว่าอาจจะนะทำได้เหมือนกันนะครับ แต่อายาโตะดูแล้วไม่น่าเป็นตัวฮิวเพราะฉะนั้นถ้าโคโคมิมันยังฮิวได้อยู่ก็น่าจะมีแบบจุดที่ใช้แตกต่างกันอยู่นะ ก็ลองพิจารณาดูได้นะ ประมาณนี้สำหรับตัวละครนะส่วนใหญ่ก็คือผมเชียร์ให้เปิด นะสำหรับใครที่ไม่มีไรเดนนะผมว่าไรเดน C0 มีประโยชน์เยอะมากนะ อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมอวยไรเดนเยอะมากเพราะว่ามันใช้อาวุธฟรีได้โคตรดีเลยก็คือ The Cash Cut 5 คือเนี่ยมันคือตัว 5 ดาว tier สูงเลยสำหรับผมแบบ tier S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  อะเพราะว่ามันใช้อาวุธฟรีแล้วมันเทพได้อะโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอาวุธกาชาหรืออาวุธ 5 ดาวเลยนะ เนอะโคโคมิก็เป็น 5 ดาวสไตล์ support เอาจริงใช้อาวุธอะไรก็ได้เหมือนกันไม่ต้องซีเรียสนะสมุดมังกร อะไรอะอาวุธ craft อะไรเงี้ยใช้ได้เหมือนกัน โอเคก็เอาจริงผมคิดว่าใครที่เปิดตู้เนี่ยก็แค่เปิดได้เลยแล้วก็อวยพรว่าอยากให้ซินหยานออกมาให้เบเนตออกมาบ่อยๆให้ซาร่าออกมาเยอะๆอะไรเงี้ยก็ดีแล้วนะครับให้8 เต็ม 10เลยนะตู้นี้หัก2คะแนนตัวนี้นะครับ ทีนี้มาที่ตู้อาวุธบ้าง เห็นอาวุธแล้วหลอนมาก โคโคมิเนี่ยตอนนี้ให้คะแนนเยอะขึ้นแล้วก็จริงนะแต่ว่าสิ่งที่ไม่ได้คะแนนเยอะขึ้นเลยคืออีโดนัทนี่นะ ตอนนี้เนี่ยน่าจะติดโผเป็นอาวุธ5ดาวที่อยู่แบบถ้าจัด tier อาวุธทุกชิ้นในเกมอ่ะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าโดนัทเนี่ยจะอยู่ล่างสุดนะครับ ล่างสุดไปเลยหรือไม่ก็แบบ 2-3 ชิ้นล่างสุดอย่างเงี้ย อาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่ผมคิดว่าแบบสูสีมากๆกับโดนัทในความแบบจะบอกว่าความห่วยก็ไม่เชิงแบบความที่มันไม่ตรงกับตัวละครที่มันมาด้วยแล้วกันก็คือไอหอก zhongli อะหอกหินอะของ zhongli อะอันนั้นก็แบบไม่มี zhongli ใช้หอกนั้นเลยนะพอๆกับที่ไม่มีโคโคมิใช้โดนัทนั่นแหละนะแต่อย่างน้อยนะหอกนั้นน่ะมันโคตรแฟชั่นเลยนะอันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะไอหอกหินใช่ไหมแต่ว่าโดนัทเนี่ย ถ้าถามผมนะกับโคโคมิไม่ค่อยแฟชั่นขนาดนั้นมันไม่ได้ดูแบบใส่แล้วดูโอ้โหแบบเข้ากันขนาดนั้นถูกไหม เพราะฉะนั้นตู้อาวุธตู้เนี่ย จะใช้คำว่าคุ้มยังรู้สึกไม่คุ้มเลยคือผมก็เลยจะพูดว่าคุ้มสำหรับคนที่อยากได้อาวุธไรเดนแต่ว่า มันความเสี่ยงสูงมากความเสี่ยงสูงมากนะคือที่อยากจะเตือนของตู้อาวุธเนี่ยก็คือโอกาสในการออกอาวุธ1ชิ้นเนี่ยไม่ใช่ 50% นะครับมันคือประมาณ 37% นะครับมันคือ 37% ได้ชิ้นนี้ 37% ได้ชิ้นนี้ แล้วก็อีก 25% น่ะได้ชิ้นอื่นนะครับคือมันจะอาจจะไปออก A มอส6 7อาวุธตระกูลสกายวอร์ดที่แบบไม่ค่อยมีใครใช้ได้ดีแล้วอะไรเงี้ยอาจจะไปออกอันนั้นได้นะเพราะฉะนั้นโคตรเสี่ยงเลยนะ ก็เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ เฉพาะแล้วกันเฉพาะคนที่อวยไรเดนจริงๆและอยากได้เงานี้เท่านั้นนะครับถึงจะคุ้มนะครับ ถามว่าได้เงานี้มาแล้วแบบไรเดนชอบไหมผมตอบเลยว่าชอบนะส่วนตัวผมมีอันนี้อยู่ไง ผมมีเงาไรเดนอยู่ชอบมากนะชอบมากๆเลยครับ <laughs> ยังดีนะ คือเอาจริงไอ้เงาไรเดนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดรอบแรกเนี่ยมันมาคู่กับดาบใหญ่หินเนี่ยซึ่งก็น่าเกลียดพอๆกับโดนัทนั่นแหละนะอาจจะน้อยกว่านิดนึง นั่นแหละคือ มันฉลาดนะไอ้โฮโยเวิร์เนี่ยมันหลอกขายเก่งนะไอ้อาวุธที่แบบคนอวยเยอะๆเท่ๆเหมาะๆเนี่ยมันต้องหลอกขายด้วยเสมอนะ ประมาณนี้เนาะก็รับความเสี่ยงกันเอาเองนะฮะทีนี้มาดูที่อาวุธสี่ดาวกันบ้างซึ่งก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะดูแล้วอาวุธสี่ดาวพอได้นะ ไอ้ธนูกับดาบใหญ่เนี่ยเป็นตระกูลใหม่ที่เอฟเฟกต์คือ Elemental Burst แรงขึ้นตามพลังงานของตี้อะไรเงี้ยนะ ถามว่าดีไหมมันดูเหมือนจะดีแต่เอาจริงมันไม่ค่อยดีขนาดนั้นนะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ดิเกือบทุกตัวของตัวละครที่เน้น burst อะ Energy Recharge จะดีกว่า Damage นะอย่างเช่นเท่าที่ผมเห็นอย่างล่าสุดผมเห็นคอนเทนต์ที่แบบเป็น 4 ดาวเคลียร์ Abyss ของแบบทั้งช่องไทยช่องเทศอะไรเงี้ยนะ อาวุธเนี่ยจะเน้นไปทางตระกูลของ Sacrificial หรือเป็นตระกูล Favonius ทั้งนั้นเลยนะคือแบบ อย่างเช่นสมมติเล่นเปิดโถเงี้ยก็เล่นดาบใหญ่ Sacrificial ดีพลังงานอะไรเงี้ยหรือไอ้ Favonius อะไรเงี้ยนะ หอกเหมือนกัน มันจะเป็นตระกูลนั้นน่ะดาบเล็กก็ไอ้ Sacrificial ถูกไหม เพราะฉะนั้นอาวุธเนี่ยก็เลยผมยังไม่เห็นแบบ ยังไม่เห็นที่มันมีคุณค่าขนาดนั้นนะ แต่ที่ดีจริงๆของตู้นี้น่าจะเป็นหอก Favonius กับสมุดเนี่ย เพราะสมุดเนี่ยซูโครสใช้นะครับซูโครสใช้ดีนะ เป็นสมุดประจำตัวเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ไอหอกเนี่ยใช้ได้แทบทุกตัวเลยนะ ใช้กับเซียงหลิงก็ได้โรซาเลียก็ได้ไรเดนก็ได้ Favonius Lance เนี่ย zhongli ก็ได้ ทุกตัวที่ถือหอกใช้หมด ดาบนี่ก็ช่างมันนะน่าจะห่วยสุดในตู้นี้นะ ก็นั่นแหละก็ประมาณนี้นะก็เป็นตู้อาวุธที่ สำหรับนักอวยไรเดนเท่านั้นนะครับ ที่กดแล้วจะคุ้มนะโอเค อันนี้ก็คือตู้กาชาจบแล้ว ทีนี้มาพูดถึงอันนี้สักหน่อยผมอดพูดถึงไม่ได้เลย คือผมไปเห็นในทวิตเตอร์คือมันไม่โผล่มาในเกมนะ แต่มันอยู่ในตัวของ Twitter Genshin Impact ที่มันประกาศอีเวนต์ผมจะแปะให้ดูนะ แปะ เนี่ยกิจกรรมใหม่ไม่รู้นะ Overflow Mastery Event นะครับ มันบอกว่าระหว่างอีเวนต์นี้เนี่ย ซึ่งเวลาเนี่ย7วันเลยนะ ช่วงท้าย patch นะครับ ปลายเดือนนะ Traveler ที่ลงดันสมุดพรสวรรค์ talent เนี่ย จะได้คูณ2ว้าว อันนี้ผมว้าวมากเลยนะ เพราะว่าไอกิจกรรมคูณ2เนี่ยมันปกติมันจะเป็น leyline ไง แล้วมันจะได้เงินกับได้สมุดเวลใช่ไหมคูณ2ซึ่งอันนั้นอ่ะ มันจะจำกัดจำนวนครั้งต่อวัน รู้สึกจะได้3ครั้งต่อวันที่คูณ2แต่ว่าไออันเนี้ยกิจกรรมเนี้ย7วันเนี่ย ผมไม่เห็นมันเขียนจำกัดอะไรเลยคือ ผมเดานะแต่ว่าสุดท้ายมันน่าจะมีจำกัด แต่ว่าณรูปเนี้ย ที่แปะให้ดูอยู่เนี่ย ไม่มีนะ ซึ่งถ้าเกิดมันให้เราฟาร์มดันพรสวรรค์7วันโดยไม่จำกัดเลซินและคูณ2ทุกครั้งได้จริงๆนะผมบอกเลยว่าโอ้โหอภิมหากรเทพนะครับ แบบทุกคนควรจะ ไปรอฟาร์มสมุดพรสวรรค์ตอนนั้น แล้วฟาร์มให้แบบเวล9ทุกตัวอะไรเงี้ยที่เล่นคุ้มมากนะคุ้มมากเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว อันนี้ผมตื่นเต้นมากครับก็รอดูกันว่ามันจะ
わらわにとって
มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับผม
不変も一種の。
โอเคก็จบแล้วสำหรับสิ่งที่อยากจะพูดในคลิปนี้นะครับ และก็อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับใครที่มีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์อวยไรเดนคอมเมนต์อวยโคโคมิ คอมเมนต์อวยตู้อาวุธก็ได้นะ <laughs> อวยตู้อาวุธก็ได้นะคอมเมนต์มาได้นะครับหรือว่าพูดถึงกิจกรรมใดๆก็ตามนะครับสำหรับวันนี้ lakoi Play ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุข และขอให้ไม่หลุด rate กับ Genshin Impact นะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
有限なる来。
เปี้ยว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 